ลูกค้ามันเยอะ โมเมนต์นี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญ เรามีความสุขกับการจัดบ้าน สิ่งที่ง่ายที่สุดเลยคือไปซื้อถุงดำมา การจัดระเบียบบ้านมันนอกจากจัดระเบียบตัวเองแล้วค่ะ มันยังส่งผลด้านจิตใจต่อคนในครอบครัวด้วย สวัสดีค่ะ อิมนะคะ อิมยาดาเรือนผู้ค่ะ เป็นนักจัดระเบียบบ้านมืออาชีพ ผู้ก่อตั้งแมวบินนักจัดระเบียบบ้านค่ะ มันเริ่มจากที่เรามีความสุขกับการจัดบ้าน หนูมีความสุขกับงานบ้าน เป็นคนที่มีความสุขมากนะ คือเข้าขั้นแบบว่าโรคจิตหน่อยๆ คือชอบที่จะให้มันเหมือนโรงแรมอะค่ะ ให้มันสวย ให้มันปิ๊ง ให้มันเนี้ยบอยู่ตลอดเวลา ก่อนหน้านี้ทำงานประจำ ทำงานประจำ มันก็อยู่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนี่แหละนะ ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคล งานโรงแรม งานคอนโด อสังหาต่างๆ จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีศักยภาพบางอย่าง เรา หมดไฟกับการทำงานประจำละ เราเบื่อที่จะมานั่งออฟฟิศละ เรารู้สึกว่าเราอยากออกไป และรู้สึกลึกๆว่ามันมีอะไรบางอย่างแหละในตัวที่มันจะไปได้ไกลกว่านี้นะคะ คิดไปคิดมาตกตะกอนก็รู้ตัวว่าเราเก่งเรื่องงานบ้านนี่นา ก็เลยเรียนรู้เอาประสบการณ์ที่ผ่านมามาก่อตั้งแมวบิน การจัดระเบียบบ้านมันนอกจากจัดระเบียบตัวเองแล้วค่ะ มันยังส่งผลด้านจิตใจต่อคนในครอบครัวด้วย เขาจะรู้สึกว่าบ้านคือบ้าน บ้านคือ safe zone บ้านคือที่ปลอดภัย เคยไปโรงแรมไหมคะ เปิดห้องโรงแรมมา เอ้ยแล้วมันสวยอะ แล้วทุกคนรู้สึกว้าว สวยอยากอยู่ที่นี่ อยากแบบพักต่อหลายๆคืน มันเป็นความรู้สึกเดียวกัน กับที่เรากลับมาเหนื่อยๆแล้วเราเฮ้ยบ้านสะอาดจังเลย บ้านเรียบร้อยจังเลย มันมีความแตกต่างกัน แต่มีพื้นฐานมาด้วยกัน แม่บ้านเขาจะทำความสะอาดในพื้นที่โล่ง ปัดกวาดเช็ดถูดูดฝุ่นเช็ดกระจก ล้างห้องน้ำขัดห้องน้ำในพื้นที่โล่ง แต่นักจัดระเบียบบ้านเราไม่ทำแบบนั้น เรารื้อออกทั้งหลัง เรารื้อออกทั้งคอนโดทั้งห้อง เราจับทุกชิ้นแล้วจัดระเบียบทุกชิ้นแล้วใส่เข้าไปใหม่ ซึ่งแม่บ้านไม่ทำ นี่คือความแตกต่างนักจัดระเบียบบ้านมีหลักการในการจัด มีจิตวิทยาในการจัด มีศาสตร์และศิลป์อยู่ในตัว ไม่ใช่แค่จัดออกมาอย่างเดียว แต่มันจะต้องหาของเจอ อย่าอย่าเพิ่งทำอะไรซับซ้อนสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยหนูก็คือไปซื้อถุงดำมา อันนี้คือง่ายมาก คุณเอาถุงที่แข็งแรงที่เหนียวที่ทนมาเลยนะ คุณเดินให้รอบบ้านเลย อะไรที่มันเป็นขยะที่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นขยะ หรือแม้แต่ไอ้ตรงนั้นนะที่คุณบอกว่า เอ้ยเดี๋ยวจะเก็บไปทิ้งอะแต่ไม่ได้ไปทิ้งสักทีนะมันควรที่จะต้องไปได้แล้วต่อไปนะคะ ก็ให้ไปทีละจุดไปทีละโซนนะคะใจเย็นๆกับมันไปทีละห้องนะคะเริ่มจากห้องของเราก่อน แล้วก็แยกแยกออกมาเลยรื้อออกมาก็มาคัดสรรเอาไม่เอาเอาไม่เอา ส่วนเรื่องการจัดวางอย่างไรนะคะ ขอพูดได้เลยว่าเอาที่ตัวเองมีความสุข อยากวางตรงเนี้ยอยากเก็บอันเนี้ยมันอยากอยู่ตรงเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะออกมาไม่สวยไม่ต้องไปสนใจสนใจอยู่ที่ว่าเรามีความสุขกับมันแล้วมันควรอยู่ตรงนี้